สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะสำหรับคนที่รอคนรักเก่า ว่าคนรักเก่าเนี่ยจะวนกลับมาไหมนะคะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณบ้างนะคะ และสภาวะชีวิตของเขานะตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่เหมาะกับคนที่ไม่ได้รอคนรักเก่านะคะ คลิปนี้ทำมาเพื่อคนที่ยังรักและยังรอคนรักเก่าเท่านั้นนะคะ ส่วนการนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้ระบุเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้น ขอให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ Knight of Cups Strength นะคะ 5 ดาบ 9 เหรียญ The Emperor 5 ถ้วย 8 ไม้เท้านะคะ Queen of Pentacles The Moon โอเค สิ่งที่คุณได้มานะตอนนี้บ่งบอกให้คุณได้รู้ว่า คุณยังไม่ลืมคนเก่านะคะ คุณยังรักเขาอยู่ รักคนที่เขาหันหลังให้กับคุณนะคะ แล้วก็คุณเนี่ย ยังนึกถึงยังคงรำพึงหาคนเก่าที่เป็นความรักที่มันล้มลงไปในอดีตนะคะ คุณยังเฝ้ามองเขาด้วยความเศร้าด้วยความหวังนะคะ ว่าเขาจะกลับมาเพราะคุณเนี่ยยังรักเขาอยู่นะคะ คุณยังรักเขาอยู่ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณเนี่ย แต่คุณก็ยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใครนะคะ คุณเนี่ยไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใคร คุณยังอยากที่จะเป็นโสด แล้วก็มุ่งเน้นไปในเรื่องของการงานนะคะ การที่จะมีเงินมีงานมีความสุขรอบตัว แต่ในใจลึกๆของคุณน่ะ คุณยังนึกถึงเขาอยู่ คุณยังมองหาคนที่เขาเดินหันหลังให้กับคุณไปแล้ว ซึ่งคนที่โดดเด่นมากๆก็คือคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดิน อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ คุณยังเก็บตัวเอง อยู่เป็นโสด เพื่อที่จะรอให้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง กลับมาหาคุณนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อารมณ์ร้อนนะคะ หรือสถานการณ์ที่ผ่านมาคุณกับเขาอะค่ะ อยู่ในสถานการณ์ที่ ใช้อารมณ์กันทั้งคู่นะคะ ไม่ได้ใจเย็น ไม่ได้ใช้เหตุผลกันสักเท่าไหร่ มันก็เลย ไม่ work นะคะ มันก็เลยมีการเดินหันหลังกันไป นะคะ มีการเลิกลากันนั่นแหละ แล้วมันก็ทุกข์สำหรับคุณนะคะ มันก็ทุกข์สำหรับคุณ แล้วก็ยังทุกข์อยู่จนถึงทุกวันนี้ถึงแม้ว่า <coughs> มีคนเข้ามา แต่คุณยังอยากที่จะโสดเพื่อรอเขานะคะ พยายามทำชีวิตของคุณให้มีความสุข พยายามที่จะโฟกัสไปในเรื่องงานเรื่องของเงิน นะคะ แต่ในใจลึกๆของคุณนะคะ มันยังคงทุกข์ในเรื่องของเขา ยังหดหู่ ยังรู้สึกผิดหวังว่าทำไมที่ยังไม่กลับมาสักทีหนึ่ง นะคะ ยังนึกถึงเขาอยู่ ยังหันไปมองเขา เหลียวหลังไปดูเขาอะค่ะ เขาเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ มองไปที่ความรักที่มันล้มลง นะคะ เพราะหวังที่จะมาเติมเต็ม เพราะความรักที่มันอยู่เนี่ย มันก็ยังมีอยู่ในส่วนของคุณ แต่ส่วนของเขามันล้มลงไปนะคะ แต่ก็ต้องมาดูแหละว่า ในฝั่งของเขาเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง และอยากที่จะกลับมาไหม มีแนวโน้มไหมนะคะ ในเดือนมกราคมนี้ Eight of Cups The High Priestess 9 ดาบ 2 ดาบนะคะ The Magician Queen of Swords The Empress นะคะ Ace of Wands 3 ดาบ ตรงนี้เนี่ย ถามว่าเขาอยากกลับมาไหม มีโอกาสที่เขาอยากที่จะเริ่มใหม่กับคุณ แต่อีกจุดหนึ่งคือเขา ก็มีการเริ่มใหม่กับใครบางคนไปแล้วนะคะ ฉะนั้นถ้าเขาจะวนกลับมาหาคุณ ก็ต้องเช็คให้ดีนะคะ ว่าเขามีความลับอะไรอยู่หรือเปล่า มีใครคนใหม่ที่เขาซ่อนอยู่ไหมนะคะ จากสถานการณ์ของเขาเนี่ย เขาก็เสียใจเช่นกันไม่ใช่แค่คุณ นะคะ หรือณตอนนี้เขามีเรื่องที่เขาเครียดทุกข์กังวลใจ ต่างๆในชีวิตของเขานะคะ ในความรู้สึกของเขา นะคะ เขาก็เลย บางทีบางอย่าง ความทุกข์เหล่านี้มันก็เลยต้องแชร์กับใครบางคนที่ เขาจะมารับฟังในขณะที่ คนเก่าอย่างเราเราเนี่ยไม่สามารถนะคะ เขาก็มีทางเลือก เช่นกัน ตัวเลือกหนึ่งก็คือกลับไปหาคุณนะคะ ด้วยไพ่ The Magician นะคะ ทางหนึ่งคือกลับไปหาคุณ เพราะใจหนึ่งเขาก็ต้องการกลับ แต่อีกทางหนึ่งก็คือคนที่เขาอยู่ด้วยในปัจจุบัน เพราะว่าไพ่ The Magician นี่คือการกลับมา แต่เป็นการกลับมาที่แบบ เหมือนเป็นเรื่องของความเจ้าชู้ด้วยอะค่ะ ก็คือรักพี่เสียดายน้อง หรืออาจจะมีอีกคนหนึ่ง นะคะ ที่บอกไว้ หรือมีอีกคนหนึ่งที่ซ่อนอยู่ หรือคนใหม่นั่นแหละนะคะ หรืออาจจะเป็นคน ที่คุยด้วย เป็นตัวเลือกของเขาอยู่ณตอนนี้ก็ได้ มันก็เลยกลายเป็นทางเลือกของเขาว่า เขาจะเลือกกลับไปหาคุณนะคะ หรือว่า เลือกที่จะ อยู่กับคน ปัจจุบันดี เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้มันมีปัญหาในเรื่องของ ความไม่แน่ใจ ว่าจะกลับไปหาคุณ นะคะ หรือจะอยู่กับคนปัจจุบัน เพราะว่าไพ่สามดาบมันขึ้นมา เป็นไปได้ว่าถ้ากลับไปหาคุณแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นรักสามเศร้า มันเป็นรักที่เลือกไม่ได้ อย่างที่บอก เป็นตัวเลือกที่ต้องตัดสินใจ แต่ว่า ยังตัดสินใจไม่ได้ ยังไม่แน่ใจนะคะ เพราะมันจะกลายเป็นรักสามเศร้า ด้วยเรื่องของการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ไปแล้วแหละ กับการที่อยากที่จะกลับไปหาคุณ นะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าคนเก่ากลับมา คุณก็ต้องดูให้ดีๆว่า เขากลับมาเนี่ย เขาต้องการกลับมาหาคุณคนเดียว หรือว่า มีใครที่เป็นตัวเลือกอยู่แล้วไหมนะคะ ก็ต้องเช็คดูให้ดีๆนะคะ สำหรับเขาเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่ ดูแลเขาได้นะคะ เป็นคนที่ perfect เป็นคนที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ ในสายตาของเขาในสิ่งที่เขาคิดนะคะ แต่ยังไงก็ดี มันไม่ง่าย ในสถานการณ์ของเขาที่เขาจะตัดสินใจนะคะเพราะสิ่งหลายๆอย่างที่เขาทุกข์เนี่ย เขาอาจจะต้องการใครสักคนที่จะช่วยแชร์ช่วยแบบให้กำลังใจเขานะตอนนั้นแต่ คนเก่าไม่สามารถที่จะสะดวกใจที่จะแบบ อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วอะแต่มันก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ในจุดนี้นะคะก็เลยอาจจะมีคนอื่นที่ เข้ามาช่วยแทน นั่นเองแต่ถามว่าเขาอยากที่จะกลับมาไหมมันมีไพ่ที่ขึ้นมาว่าอยากกลับ นะคะ แต่ ถ้ากลับ ก็มีโอกาสที่กลายเป็นเรื่องของรักสามเศร้าได้ฉะนั้นก็อยู่ที่คุณว่า คุณจะตัดสินใจอะไรยังไงนะคะโอเคไพ่สรุป3ใบ Queen of Cups 7ไม้เท้า Queen of Wands นะคะ มีธาตุไฟและมีธาตุน้ำและมีธาตุลม นะคะที่ขึ้นมา แต่ไพ่สรุปมี2ธาตุธาตุน้ำและธาตุไฟ มีกำแพงเกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าถ้าเขาจะกลับมาจะกลายเป็นรักสามเศร้าเพราะเขาอาจจะมีใครคนใหม่ไปแล้วนะคะซึ่งสิ่งนั้น จะเป็นกำแพงนะคะ เป็นกำแพงทำให้ไม่สามารถที่จะ วนกลับมาได้ เป็นกำแพงเป็นอุปสรรคเป็นการกีดกันบางอย่างจากบุคคลเพื่อนครอบครัวนะคะหรืออาจจะเป็นคนใหม่ ก็ได้ที่เข้ามาเป็นกำแพงเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัญหาเป็นแบบ อุปสรรคนะคะที่จะวนกลับมาระหว่างคุณกับเขานั่นเองนะคะ โอเคไพ่ก็จะประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ